ก็ตอนแรกก็มีความกังวลว่าเราจะรู้เรื่องไหม เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้จบทางด้านอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างวิศวกรอะไรเงี้ย ตามที่ได้แจ้งก็คือเริ่มจากศูนย์จริงๆ จากที่ไม่รู้อะไรเลยก็สามารถทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ได้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูครับผม
พี่บูเนาะนะฮะพี่บูปัจจุบันประกอบธุรกิจอะไรอยู่ครับตอนนี้
ครับ อ่าตอนนี้ประกอบอาชีพอ่าธุรกิจส่วนตัวซื้อขายทองคำครับผม
อืม อืมนะฮะอยู่ในวงการทองคำนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคครับก็พี่บูให้เกียรติมาเรียนกับทางสถาบันเนาะนะครับแล้วก็มีความสนใจที่จะเข้ามาเป็นนักพัฒนา
ครับ ใช่
ในวงการอสังหาเนาะนะครับเรียนไปวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับพี่บู
ครับ ก็ตอนแรกก็มีความกังวลว่าเราจะรู้เรื่องไหม เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้จบทางด้านอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างวิศวกรอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็ทำให้เรากังวลว่าเราจะเข้าใจ เนื้อหาที่เรียนไหมแต่ว่าพอได้เรียนปุ๊บก็คือโอเคเลยครับ ตามที่ได้แจ้งก็คือเริ่มจากศูนย์จริงๆจากที่ไม่รู้อะไรเลยก็สามารถทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ได้นะครับก็ตอนนี้คือทางครอบครัวพี่น้องอ่าที่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็ มีความคิดที่อยากจะเริ่มเข้ามาในส่วนของด้านอสังหานะครับแต่ไม่รู้จะ
อืมครับ
ก้าวก้าวแรกไปยังไงก็เลยลองมาเรียน
อืม
คอร์สนี้ดู
ครับ
นะครับก็คิดว่าจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาโครงการ อ่าของของครอบครัวเป็นโครงการแรกครับผม
อืม ครับ ก็เรียกได้ว่านำลำดับขั้นตอนที่ได้เรียนไปเนาะไปไปใช้จริงได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วพี่บูอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่าคอร์สนี้มีประโยชน์บ้างฮะ
อืมสำหรับคนที่อ่ายังกังวลอยู่ว่าคอร์สเนี่ยมีเนื้อหาที่ จะสอนให้เราเข้าใจหรือว่าแบบเขาเรียกไงกลัวการมาเรียนอะไรเงี้ยครับไม่ต้องกลัวครับอ่าผมไม่ได้ไม่ได้เรียนจบทางด้านอสังหาโดยตรงแต่มาเรียนแล้วรู้สึกว่า มันเข้าใจมีความสนุกสนานในการเรียน
ครับ
นะครับทั้งจากตัวผู้สอนด้วยแล้วก็ตัวกลุ่มเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันเนี่ย
ครับ
ทำให้เรามีความมุ่งมั่นที่ อ่าจะนำไปพัฒนาในงานด้านอสังหาของเราแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวครับผมเชิญ
อืม <laughs> โอเคครับพี่บูยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ